ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันอังคารนะครับเรามีนัดด้วยกันจะลงไป ตกเบ็ด ที่กันตังที่เกาะลิบงนะครับ ไปจากสิเกานี่ก็ประมาณสัก 50-60 กิโล ครับ ไปวัน อังคารที่ 15 นะครับ ไปอังคารที่ 15 เวลา 10 โมงเช้านะครับ ไปทานอาหารเที่ยงที่ บ้านที่มานที่ กันตังครับ ที่นาเกลือครับ ลองมาติดตามกันดูนะครับว่าจะได้ปลา สักกี่ตัวสักเท่าไหร่ พอดีเห็นก็บอกว่าที่มานบอกว่าที่ เกาะลิบงปลาเยอะนะครับไปค้างคืนนะครับ ไปค้างคืน ไป 10 โมงก็กลับก็วัน พุธเช้าๆนะครับลองมาติดตามกันดูนะครับ แล้วอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ตัวโตเลย อุ้ยอุ้ย โอเค ยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยว 10 โมงเราก็ได้เตรียม อุปกรณ์ของ แล้วก็ได้เดินทางไปกันตังนะครับก่อนระหว่างการเดินทางเรามาชมบรรยากาศ ข้างสองข้างทาง ระหว่างจากสิเกาไปกันตังนะครับท่านผู้ชม เรามาติดตามกันดู อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ พร้อมเดินทางแล้ว นั่ง ออกเดินท ทางแล้วครับท่านผู้ชมนี่ไปกันตามสาย เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวก็ไปรับ <coughs> ที่พักพวกที่กันตัง ซีเรแล้วก็ ตรงไป ที่ ท่าตุเมฆโอเค ก็ ตอนนี้ถึง อำเภอสิเกาแล้วครับ อำเภอสิเกา เดี๋ยวผ่านอำเภอสิเกาแล้วก็ไปรับ พักพวกที่กันตังเดี๋ยวก็เข้าไปที่ ท่าโต๊ะเมฆนาเกลือครับ วันนี้ถึงเขต อำเภอสิเกานะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบ้านๆครับ นาฬิกา ราชมงคลเป็นมหาลัยนะครับมหาลัยราชมงคลนะครับ มหาลัยราชมงคลนะครับ ทางเข้า มาถึงที่ซื้ออาหารปลาซื้อ เหยื่อนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ จะมาดูว่าเอาอะไรบ้างครับ เป็นพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ตอนนี้มาดูอุปกรณ์นะครับดูเบ็ด ครับดูเบ็ดดูตะกั่วนะครับ
ไปดูนี่ก็ได้เล่นไม่ได้เป็นไร
ไม่รู้
ไม่เบื่อแต่ว่าพอเห็นมันตั้ง ช่วงมันไปเลยนะ มันเลยเนาะ
มันแหละ
เนาะ
มัน
มาดูเราเนี่ย นี่แหละ
สีเร่ครับสีเร่มาแวะกินนมจีนก่อนนะครับแวะกินนมจีนก่อน ครับแวะทานขนมจีนก่อนนะครับจอดรถทานขนมจีนก่อน
เดี๋ยวว่าเราว่าทางนู้นบ้านบรรยากาศแล้วบ้านร้านค้าเลย นี่เลยบ้านเชื่ออยู่ ไปกันนะ
มันข้าวเหนียวนู
เดี๋ยวก็น้อง
ก็ตอนนี้ถึงบ้านไตเรียบร้อยแล้วครับ มากัน4-5 คนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าโต๊ะเมฆนะครับ เดี๋ยวมาหยุดพักอยู่ที่บ้านตำเดี๋ยวก็ ทานอาหารเสร็จก็ได้ออกเดินทางครับท่านผู้ชม ออกไปล่าปลา ล่าปลาที่เกาะลิบงครับลองมาติดตามกันดู เดี๋ยวรออาหารเที่ยงก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ครับตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมนะครับท่านผู้ชม เตรียมพร้อมเก็บของอุปกรณ์ ในรถ ข้าวสาร ถังแก๊สอะไรพร้อมนะครับ ที่ใส่ดองปลาพร้อม เดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ปลา สักเท่าไหร่ นี่ถึง ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ถอยหลัง โอ้โห ตอนนี้ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ในเรือลำนี้เหรอ โอ้โหนี่ครับถึงเรือเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ท่าเรือท่าโต๊ะเมฆนะครับ อุปกรณ์ ตอนนี้กำลังเอาของลงจากรถ ครับเอาของลงจากรถนะครับ กำลังลงอุปกรณ์แล้วครับน้ำแข็ง ตอนนี้ก็กำลัง ออกทะเลแล้วครับ
ไปหนังวัวก็ได้ได้มั้งหน้าหนังไล่มาหนังวัวนู่นครับ หนัง
ครับ ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศสองฝั่งคลอง
ตาย
ครับ
ทางตาย
กว่าจะถึงก็โอ้โห ครับ
หนังตายเลย
วันนี้กำลังมุ่งหน้า ออกไปเกาะลิบง ครับ ไต่กงมากันวันนี้5 คนนะครับ5 คน พร้อมเบ็ดอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับทั้งอาหารการกิน พรุ่งนี้เช้าก็ กลับนะครับ ลองมาติดตามดูว่าจะได้สักเท่าไหร่ ครับ บรรยากาศ ครับ เรือใหญ่นะครับเรือใหญ่นี่ เป็นเรือน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็ออกทะเล เห็นเกาะลิบงนะครับท่านผู้ชม นะครับเห็นเกาะลิบงไอ้หนู ปากแมง มองไม่เห็นว่าหาดปากแมงครับในนี้เกาะลิบง นี่เอา กันตังนะครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังเดินทางนะครับ เดินทางไปที่ ตกเบ็ดที่ทะเล กับที่หินกองครับวันนี้กับปลาไตกอง กับ ปลาไตกองขับเรือนะครับ ไตกองขับเรือ ไตกองก็อยู่กันตังนะครับขับเรือ เป็นหาดยาวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะถึงเกาะลิบงแล้วครับ ถึงเกาะลิบงนะครับ จุดนี้ครับเรือเข้าเกาะลิบง ครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปจุดนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมผ่านไปทาง ต้องผ่านเกาะลิบงไปอีกนะครับต้องไปออก ทะเลใหญ่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็นะครับ ถึงเกาะ ลิบงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านเกาะลิบงไปอีก จุดนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม ระหว่างการเดินทางนะครับ ระหว่างการเดินทางครับ น้ำทะเลเขียวเลยครับท่านผู้ชม น้ำทะเลเขียว ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสัก บ่ายสองนะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวกว่าจะถึงที่หมายก็ประมาณสักบ่าย 4 โมงนะครับท่านผู้ชม จุดนู้นนะครับจุดนู้นฝั่งนู้นไอ้นู้นหาด ที่หาดปากเมงมองอยู่ไกลมากนะครับมองไกลมากเนี่ยที่เขาหาดปากเมงครับอยู่ไกล หาดปากเมงอยู่บ้านผมก็มาจากหาดปากเมงอยู่สิเกาแต่นี้เรามาอำเภอกันตังนะครับ มากันตัง นะครับ ครับโอ้กำลัง นั่งโม้กันนะครับ มากัน 4-5 คนนะครับ คันเบ็ดพร้อมแล้วครับท่านผู้ชม คันเบ็ดพร้อม ครับ โอ้น้ำทะเลสวยมากนะครับ นี่มาทางด้านอ่าวด้านหลังของเกาะลิบงแล้วครับ อ่าวด้านหลังของเกาะลิบง สมองก็ตกวันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ลงไป
บอกเนาะ
เดี๋ยวคืนนี้เราไปหลังเกาะลูกเล็กนั่นเลยครับ ไปตกปลากันหลังเกาะลูกนั่นเลยแต่ตอนนี้ เวลาก็บ่าย 2 กว่าเรามา ทอดสมอไว้จุดนี้ก่อน
เอาเลยเหรอ
ทอด
นั่นแหละ
ทิ้งสมอเลยนะครับ
เนี่ยตุ้มใจเลยเดี๋ยวคุณเที่ยว
ดูว่าสายลงไป
ไม่ได้เอาจ้อมาเลย ฮะ ตรงแรกก่อนทำไม เปิดจอไหม
<laughs> ก็หี นี่ลองดูนะครับ
ใจเงี้ยอะไรที่กันนั่น กินมา กันไม่กินไปเยอะ วันไหนเย็นอ่ะ ใจกับคนไหนนั่นก็ได้
โอ้โหลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
ทำไมอ่ะกันเก่งกันนั่นกัน
ได้แล้วได้แล้วนะครับได้แล้ว โอเค
มันเล่นในนั่นก่อนเลยนี่
ได้เลยนะครับได้แล้วโอเค
หยุดก่อนนะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไอ้ตัวโคนมันนี่แต่อย่างปลาไอ้อย่างหินนี่
ลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ ตัวที่สองตัวที่สอง
ลงไปเจ๊นี่เนาะ
นี่กำลังลุ้นแล้วนะครับ กำลังลุ้นอยู่ใส่เบ็ดอยู่นะครับใส่เบ็ด ตอนนี้ได้ประมาณตัวหนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวหน้าที่เราไป
ใส่
ครับตอนเดียวผมบอกเองว่าถ้าว่าเรา
ตกปลาตัวเล็กก่อนนะครับ
ตรงนี้อยู่
ตกปลาตัวเล็กเดี๋ยวค่อยตกตัวใหญ่ตอนกลางคืนนะครับ
เราหลักแบตนั่นเลยเรา
ไม่
ท่านผู้ชม
มาหลักแบตหลักแบต
เนี่ยใส่เบ็ดอย่างนี้ใส่เบ็ดนี้ก่อนครับ
เนี่ยตอนเดียวผมบอกเองเนี่ยผมอย่างจุดใช่อย่างนี้นะ นวดมึง
ตรงนี้
ลุ้นแล้วครับลุ้น
เดี๋ยวไม่ตี
โอ้ลุ้นแล้วนะครับลุ้นแล้ว
ต้องไม่ตายเป็น
ลุ้นแล้ว
มันมีการด้านนี่
โอ้โห
โอ้โหได้อีกแล้วนะครับในที่เรา
เดี๋ยว ยิบบางช่วง
จดแล้วจี
เลือน
โอ้ โอเคได้อีกแล้วนะครับได้แล้วโอ้โห
ปลาแปลก ปลาแปลก
ลุ้นแล้วครับสองตัวแล้วครับตัวที่สองแล้ว
ได้พ้นแหละ
ปลาคืนเหยื่อนะครับกำลังแกะ คืนเข้าท้องครับ แกะอยู่
เดี๋ยวตอกแรกกองนี้แต่ว่าไม้ปลากะตอกมัดเลยเนาะ จะรับให้หมดเลยว่างยี่กำ
ได้ไหมบ้าง
ได้เดี๋ยวจะไปเลยเจ้าก่อนเลย
โอ้อีกแล้วอีกแล้วนะครับอีกแล้วโอ้โห
ว่าผมเล่นการแรงเบ้า
ตกยินเลย
โอ้โหอีกแล้วนะครับอีกแล้วอีกแล้ว
ถ้าว่าเรียกไม่ดีดีมึงจึงอยู่
อีกแล้วนะครับ
ตัวที่สองก็สามก็
ตัวที่สองแล้วนี่ใช้เบ็ดมือนะครับใช้เบ็ดนิ้วโอเค
มือนี่ไม่หกนี่
ไม่พอ
หกตกบาราได้จากเด็ก
เอาไปสาวสมออีกนะครับ ไปลุ้น นี่กำลังข้างหน้า ไปลุ้นกันต่อนะครับไปลุ้นกันต่อ วิวธรรมชาตินะครับวิวธรรมชาติอากาศตอนบ่ายๆ ตอนบ่ายๆชมวิว ครับชมวิวนะครับท่านผู้ชม มาตกเบ็ด ออกทริปตกเบ็ดนะครับ ออกทริปตกเบ็ดเดี๋ยวเข้าไปจอดที่ หินกอง ลุ้นหินกองนะครับ
ลำเร็วลำเราก็ไม่เลย
นี่กันนี้นั่นนี่กันนี้ยังนี่
เนาะ
นี่หนังเตือนเนี่ย นี่ว่าเป็นหน้าแต่ว่าหน้านี่ว่าไป
ไอ้บ้านมันกินน้ำลงวันนี้แล้วแหละมึง ก็น้ำขึ้นไม่กินต่อ มันก็น้ำลงต่อ
เลยเดี๋ยวเราเป็นกงมาก่อนนะด้วยนั้น
โอ้ ย โอ้ยลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วท่านผู้ชมลุ้นแล้วโอ้ย
รุนอะไรไม่ใจกินลงกองนี่
ลุ้นแล้ว
ปะการังยินนั่นเลย
ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
มันจะเป็นปลามองมากกว่ามั้ง
ใหญ่ตึง
อะไรก็
เป็นปลามองกัน3 โลได้มั้งปลามอง3 โลได้มั้ง
โอ้ใส่จะละ โอ้ยอย่าละกะ
เออเอาไว้เอาไว้ไว้
เอาไว้เอาไว้
อย่าละกะ ใช่
ยายจะติด
โอ้โห
โอ้ใหญ่มากครับ
โอ้โห
วันนี้
นกแล้วได้ปลาหมึกแล้วหมึกแล้วหมึกแล้ว
อะไรวันนี้ครับ
ลุ้นแล้วนะครับลุ้นแล้วโอเค
ไม่รู้ได้นะครับ
มันใจกว่า ถ้าไม่ใจกว่ามันไม่นั่นมันลอย
ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
เดี๋ยวใส่หลอกก่อนได้ป่ะ
อยู่นั่น
เห็นได้นะตอนนี้นะ
ได้เลยเบอร์ ในเอ็มเลยเปียกเลย
ก็สร้างมาบาทตัวเสียรอยมันไม่กิน
เดี๋ยวลงติ๊กต็อกกัน
โอ้โหกิน
โลละ 300โล208ขนาดนี้
มือหอมครับมือหอมครับ
รอตอนเย็นนะครับวันนี้มาเล่นหมึกก่อน ครับตอนนี้ได้ตะกี้ได้ตวงแล้วครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ได้เป็นหนึ่งตัว
ตกมึกกันเลยไม่ในลำเด็กนี่
นะครับ ได้เป็นหนึ่งตัวนะครับ
กัน500ลำ
เราต้องมากันนั้นเราก็ต้องวันนี้
ก็เอ็นเราต้อง
ลุ้นปลาหมึกก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมง กำลังลุ้น ปลาหมึกก่อน
เจอกันนี่ที่ได้อยู่เอ๊ะ
โอ้โหหมึกปลาหมึกปลาหมึก
อ๋อ
โอเค
ได้จริง
ลุ้นแล้ว ตกปลาหมึกก่อนนะครับท่านผู้ชมต้องตกปลาหมึกก่อน กำลังใจอยู่ ครับตอนนี้ระหว่างรอตกหมึกไปพลางๆก่อนนะครับ
นี่เดี๋ยวว่าเราต้อง
หมึกไปพลางๆก่อน
นั่งลงไปกำลังไงมีนะ
เออตรงไหน เบ็ดยิงนี้ มองกลางน้ำ
ก่อนไปตกปลาตอนกลางคืนเดี๋ยวเราตกหมึกไปพลางๆ โอ้ดึงแล้วนะครับดึงแล้วพี่น้อง อยู่ครับก็ตอนนี้ระหว่างรอนะครับระหว่างรอให้ตะวันใกล้จะตกดินเดี๋ยวเราไป ตกกันที่หินกอง ตะกี้ก็ได้หมึกนิดหน่อย 2-3 ตัว เราหุงข้าวนะครับถังแก๊สนะครับต้องใช้มัดเพราะว่า มันหักนะครับมันหักต้องใช้ลวดพันครับเดี๋ยวหุงข้าว อาหารพร้อมนะครับอาหารพร้อมแล้วอาหารพร้อมฉลามก็โอเค เดี๋ยวกินฉลามก่อนนะครับ
แต่ได้ป่ะ
เบอร์นุ่มมันเบอร์
แต่เปล่า
นุ่ม
เออ
ตอนนี้มาเจอ ทีมงานนะครับ
เราไปรังไอ้ร้านเด็กนะซีกันไอ้เดียว
ซีเรนะครับซีเรกันตั้งนะครับมาจอดรอตกเบ็ดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
มาไปต่างนู้นดูนู้นเลย มาต่าง
เนี่ยมาบ้านนี้
มารับมัน
<laughs> อย่างนุ่มแล้วนุ่ม ยังไรไหม
บ้าพิกนิกไหมล่ะ บ้าน
โอเค
นี่ก็เราว่าแกลุดอะไรนี่ไม่รู้ใจได้อยู่ไหม
ต้มน้อย
อ๋อ โอ้ เอาเลยลองเรา
น้ำไม่จ่าย
ไหนดูดิ
ได้
โอ้ตะมะแล้วนะครับตะมะแล้วตะมะแล้วโอ้โห
เนี่ยอยู่ดิ
โอ้เฮ็ดกี่ตุกรู
โอ้ my god บังรันบอร์เดอร์
อันเดยโอ้ ติดโรรายจริง
โอ้ตัวนี้
โอ้โหท้ายเรืออีกแล้ว โอ้โห ท้ายเรือหนกเลยครับ
มันอยู่ที่เบ็ดมือ
โอ้ ก็ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสัก เกือบ6 โมงแล้วครับท่านผู้ชม ครับมาใช้เบ็ดมือนะครับใช้เบ็ดมือตะกี้ก็เบ็ดคันนะครับ ลองเบ็ดมือบ้างเบ็ดคันก็ ปักไว้ครับ
มันในบ่เบิดอะไรกัน
พอเรือนหม้อแล้วมันกินดีตัวเออแล้วมันแต่ว่าเดิมมันไม่กินเลยกัน มันพอปลากิน
โอ้เอาอีกแล้วนะครับท้ายเรือโอ้โห นกแต่ท้ายเรือนะครับ <laughs> นกแต่ท้ายเรือ
นก
โอ้โหหัวเรือไปไหนหมดนะ
ปลานะปลาไม่ใช่หัวนกนะปลา
บรรยากาศตอน ก่อนค่ำนะครับท่านผู้ชมโอ้โหท้องฟ้าสวยมากเลย ครับ
เหนือยังไม่หมดที่
สวยมากนะครับ
ยาวจริงเลยยาว
ตอนนี้ชมบรรยากาศตอนค่ำๆตอนหัวค่ำนะครับตอนน้ำดำ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้บ้างไหมเพราะวันนี้วันนึงยังไม่ได้นะครับ <laughs> ไปอยู่ที่ท้ายเรือหมดเลยนะครับปลา กลับไปลุ้นที่ท้ายเรือนะครับ หัวเรือไม่ค่อยโดน แล้ว
ใจพอแกตึงอินซ่าบอกว่า
มันส่วนน้ำนะ ป่า ป่าโชส่วนนั้นป่าส่วนนะ มันป่าส่วน
มาแล้วน้องคุณมาตามมา โอ้แต่มา
โอ้โอเคได้อีกแล้วนะครับได้อีกแล้วนะครับ ได้อีกแล้วมากลางเรือแล้วครับ ตอนนี้หัวยังไม่ได้นะครับมากลางแล้ว
เราลง
<laughs> ตอนนี้หัวยังไม่ได้ไปกลาง
คีมในเป้าคีม
ลำเลยนะครับ
เปล่ากลางนะเปล่ากลาง
โอ้โหได้แล้วได้แล้ว
ยิบเปล่านั่นมา เออเอา
ลุ้นแล้วลุ้นแล้วนะครับ หัวน้ำดำ
ตัวแอกรอบ
โอ้หัวน้ำดำ
ห้าทุ่มเร่นะว่า
ลุ้นกันต่อนะครับ
ทุ่ม
นี่ตรงวันเนี่ย
เออใช่ทุ่มเลย
ต่อ
เดี๋ยวเอาปลาหวานก่อน
ตัวนี้ไข่จองครับ
โอ้
ตั้งไว้ข้างใน
วันนี้
รับเที่ยวเหยียบเดี๋ยว
ให้เมียนะครับตอนนี้
ข้างในนะโอเค
ทำไมไม่กินของคนถ่ายทอดสด
ตะกี้ให้พ่อตาตอนนี้ให้ภรรยา
กินคนถ่ายทอดสด
ลอกไอ้ปอตา
เอ
วันกระเด้งเป็นเด้อ
โอ้โห
ที่ได้
สวยมากนะครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรต้องตามเก็บ ไม่ได้เล่น
เก็บผลแล้วแต่ยังได้ตั้งใจตกแล้ว
ครับผมเอามือเบ็ดมือก่อนนะครับ
ไปก่อน
หล่อหล่อตัวตาหล่อเบา ได้วิดีโอแล้ว
โอ้อีกแล้วนะครับ มาท้ายเรืออีกแล้วนะครับ
วัดว่าเป็นตามาแน่นอน ตามาเราแน่นอนเออตามา
โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วนะครับ โอ้โหนกอีกแล้วนะครับ โอ้โห
ใต้หลุมจะเลยนอนที่
โอ้ อีกแล้ว
ตายแล้วไหม
EP 1จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน EP 2คืนนี้มีลุ้นนะครับท่านผู้ชม มีลุ้น ตกปลาที่ เกาะ ลิบงกับมือ กับเบ็ดคันจะ อะไรจะได้เยอะกว่านะครับ ลองมาติดตามกันดู ติดตามลุ้นติดตามชมกันเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าพลาด EP 2นะครับ ท่านผู้ชม ลุ้นมัน